สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวครับ เราจะมาดูองค์ พระพุทธรูปนะครับ กับ ความเป็นไปล่าสุดนะครับ ตรงนี้ช่างก็ได้ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ กำลัง จดรายละเอียดว่าค่าใช้จ่ายมันจะเท่าไหร่นะครับ ทำตัวนี้นะครับ ให้เหมือนกับองค์นี้นะครับ และสีตัวนี้ก็ให้มันดีกว่านี้นะครับ สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวชาแนลนะครับ วันนี้เราจะไปดู เนี่ยตรงนี้ก็ต้องทำด้วยนะครับทาสีตรงนี้ ด้านข้างนี้ก็ต้องทานะครับ นี่ครับ นี่ช่างสีมาแล้วครับ
สวัสดีครับช่างสีครับ
โอ้ช่างสี อัน มาจากบ้านไหนเนาะครับ
อาจารย์เวทพระอาจารย์เวทพระอาจารย์เวทเดี๋ยวผมเช็คราคาพระอาจารย์เวท
พอดีผมถ่ายลง YouTube ส่งไปนะ มาจากบ้านไหนครับ
ผมเหรอครับ
ครับ
ผมมาจากโน่นเหรอครับโคกอีโดย
ไปกันใหญ่แล้วครับ
แอนโนนเซาเล้า
พอดีเพื่อนมาตีประเมินแล้วก็มา เช็คเบิ่งราคาครับ
ผมไม่มั่นใจสีทองคำ
ความเป็นไปได้
เดี๋ยวผมเช็คราคาสีทองคำให้ ตัวปึ๊กก่อน ครับ
ถ้าเห็ดนี่ใช้เวลาจากมือเนี่ย เอาเฉพาะองค์พระก่อนเพราะว่าเขาจะปูกระเบื้อง
หมอ
พื้นปูกระเบื้องแล้วค่อยมาเก็บเป็นตัวนี้นะตัว
องค์พระ
ตั้งฐานนี่นะ
เข้าใจ เพราะฐานบน ชั้นบนนั้นกับฐานบนชั้นล่างนี้ก็จะเป็นกระเบื้องหมดเลยมาตอนนี้
ตัวนี้กระเบื้องนี่ตัวนี้
เข้าใจระนาบพื้นนะ
กระเบื้อง น่าจะ
แต่ตัวตั้งนี่น่าจะเป็นสีหมด
น่าจะเป็นสีหรือเป็นยังก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง
นึกออก นี่แหละ
ประมาณจากมือ
เฉพาะองค์พระ
เฉพาะองค์พระก่อน
เฉพาะองค์พระ
กับฐานบัวนะ
ขัดทำความสะอาด2 วัน ใส่สี 4 วันประมาณอาทิตย์หนึ่งไป
อาทิตย์หนึ่งเนาะ โอเค แต่ช่างเขาบอกว่ากำลังประมาณเฉพาะ นี่ครับ
องค์พระกับฐานองค์พระ
ฐานองค์พระนี่ครับนี่ฐานองค์พระนะครับ แล้วก็องค์พระ ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ มันได้ลอกออกหมดเลยครับปัญหามันคือต้องได้ลอกออกแล้วก็ต้องลง มันได้ใส่อันนั้นอยู่บ่กันเชื้อราอยู่บ่
ไม่หรอกรองพื้นมันจะมีรองพื้นของสีรอง
ลองพื้นกันเชื้อราเป็นบ่
ไม่จะเป็นสีรองพื้นใช่ เวลาขึ้นก่อนแล้วก็ทับด้วยสีรองพื้น ไอ สีทองคำ
สีทองคำ
สีทองคำมันจะเป็นสามทับหนึ่งสี่ทับทั้งสีทองคำมันจะเป็นสองรอบแล้วก็
นี่ครับ
สีรองพื้นจริงหนึ่งรอบ
นี่ฐานดอกจากฐานดอกบัวนี่นะครับ
สีกันเชื้อราอีกหนึ่งรอบ
มาถึงองค์พระนะครับ7 วัน ใช้เวลา7 วันเนาะ
ประมาณนี้ครับ
แล้วถ้านะเข้าโอเคนี่ลงมือได้ปะอีกประมาณ2 มื้อปะหรือมื้ออื่นนี่ปะ
ไม่ได้หลังจากวันศุกร์นะต้องไปหา เฮียโจ้ร้านโตวานิชก่อน ก็เตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเซ็ตตั้งนางร้านเผื่อไว้รอ
เอาคนขึ้นมาคัดก่อนก็ได้มั้ง
แมน
ตั้งนางร้านแล้วก็จึงไปช่างใหญ่ก็ไปพุ่นก็ได้ไปแก้งาน
อยากยอมอยู่แล้วไปหาเฮียโจ้แล้วก็ต่อความยาวต่อความยืดไปเรื่อยๆ
นะครับ เดี๋ยวยังไงก็อีกทีหนึ่งว่าเมื่อไหร่ช่างจะได้มาเร็ว เคลียร์ราคากันให้ลงตัวก่อนครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อยู่